สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำภารกิจที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมชื่อว่า Call to Arms นะซึ่งภารกิจนี้เนี่ยก็ได้เงินเยอะมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราเนี่ยต้องเล่นกันยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลย โดยโหมดนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆโหมด Survivor ของเกม GTA ออนไลน์เลยนะแต่ว่าอันนี้น่าจะง่ายกว่านะครับผมเพราะว่าไม่มีเครื่องบินมาคอยยิงเรานะโดยเกมนึงเนี่ยก็จะมีทั้งหมด10 wave นะครับผมเล่นจบเนี่ยก็จะได้เงินได้ทองแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีกิจกรรมคูณ 3 ด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ยจะได้เงินได้ทองเยอะมากๆเลยนะดังนั้นเนี่ยอาทิตย์นี้นะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับส่วนภารกิจนี้จะเล่นยังไงเนี่ยก็มาดูวิธีเล่นกันได้เลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมก็ให้เราเนี่ยไปรับจดหมาย Call to Arms ที่ไปรษณีย์ก่อนเลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เปิดกระเป๋าของเราเลยนะแล้วก็เลื่อนไปที่ Document นะครับผมแล้วก็ไปหา Telegram นะครับจากนั้นเนี่ยก็เลือก Call to Arms นะครับผมหลังจากเลือก Call to Arms มานะครับผมตอนนี้เนี่ยก็จะมีแผนที่ให้เราเลือกอยู่5แผนที่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความชอบเลยนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ Blackwater นะครับผมก็จะเลือก Blackwater นะโดยก่อนจะเริ่มภารกิจนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเตรียมยาไว้เยอะๆเลยนะแล้วก็เลือกอาวุธที่จะใช้ไว้เลยนะครับผมเพราะว่าข้างในภารกิจเนี่ยเราจะเรียกมาไปเปลี่ยนปืนไม่ได้นะครับ โดยพอเข้ามาแล้วนะครับผมเราเนี่ยก็ได้เจอเพื่อนที่สุ่มมาอีก3คนนะครับโดยเขาเนี่ยก็จะให้เวลาเรา3นาทีกว่าๆนะครับผมเพื่อเตรียมพร้อมรับมือศัตรูนะโดยระหว่างนี้เนี่ยก็ให้เราพาตำรวจไปประจำจุดไว้นะครับผมเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยจะช่วยเรารับกระสุนไว้ได้ดีพอสมควรเลยนะ และเมื่อเราพร้อมทุกอย่างนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกด O บอกเพื่อนๆได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเกมก็จะเริ่มนับ wave ที่1นาทีเลยนะครับผมก็ให้เราเนี่ยจัดการศัตรูไปเรื่อยๆจนจบ wave นะครับโดยพอจบ wave แล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราพักประมาณ30วินาทีนะครับผมเพื่อไปเก็บกระสุนตามกล่องนะกับพี่ตำรวจที่ช่วยเรานะครับผม แต่ว่าถ้าพวกตำรวจตายหมดทั้ง10คนอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าภารกิจเนี่ยจะยังไม่เฟลนะจากนั้นเนี่ยก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึง wave ที่10นะครับก็จะเป็นอันจบภารกิจนะครับผม ซึ่งส่วนที่ยากของภารกิจนี้นะครับผมก็จะเป็นรถป้อมปืนกลนะครับโดยมันเนี่ยจะมาช่วง wave ที่6หรือ wave ที่7ขึ้นไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเจอรถป้อมปืนกลนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้ระเบิดหรือว่าระเบิดไฟนะครับ หรือว่าถ้าระเบิดหมดนะครับผมก็ให้เราเนี่ยยืนอยู่ไกลๆนะแล้วก็ใช้เรดอายเล็งตรงช่องเล็กๆนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ได้ผลเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือศัตรูที่ใส่ก่อนนะแต่อันนี้เนี่ยจะรับมือง่ายหน่อยนะครับผมในการใช้กระสุนระเบิดให้มันชะงักนะแล้วค่อยรัวปืนใส่มันนะครับผม และนี่ก็คือข้อมูลของภารกิจ Call to Arms นะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าสนุกใช้ได้นะแล้วก็ได้ตังค์กับทองเยอะด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้รีบไปทำกันเลยนะครับก่อนที่มันจะให้เงินน้อยลงนะครับผมแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับผมก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรเนี่ยก็มารอดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ